สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรายังเที่ยวกันอยู่ที่ Kyoto แต่ที่ที่เราจะไปวันนี้ คนที่ชอบดูการ์ตูนเรื่องอิคคิวซังต้องชอบที่นี่แน่ๆเลย เพราะว่าเรากำลังจะไปวัดคินคะคุจิหรือว่าวัดทองกัน เราขึ้นบัสหมายเลข 101 ลงที่ป้ายคินคะคุจินิชิ ค่าโดยสารเนี่ยคนละ 230 เยน แต่วันนี้เราใช้บัตร Kunsai ทูพาสที่ซื้อเอาไว้ก่อนหน้าแล้ว เรานั่งบัสมาไม่นานก็ถึงป้ายที่เราจะลง
เข้า
จากตรงนี้ต้องเดินต่อไปอีกนิดนึง
ไป
ก็จะถึงวัดคินคะคุจิ
นี่ไง คินคะคุจิ Temple
โอ้ ร้านน้องแมว น่ารักอะ ตรงไหนที่มีเด็กนักเล่นเยอะๆเราก็ไปตรงนั้นแหละ เห็นแดดส่องแบบนี้นะ ไม่ได้ช่วยให้อุ่นขึ้นเลย หนาวด้วยซ้ำ แต่คนญี่ปุ่นก็ยังซื้อไอติมกินกันอยู่นะ ส่วนเราขอผ่านดีกว่า พอเดินผ่านประตูทางเข้า เราเห็นใบเมเปิลที่ร่วงอยู่บนพื้นเต็มไปหมดเลย เสียดายที่เรามาช้าไปหน่อย ถ้ามาช่วงพีคคงสวยสุดๆ
แทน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 
แวบแรกที่เราเห็นวัดทอง หน้าโชกุนที่กำลังหัวร้อนเพราะโดนอิคคิวกำลังปั่นหัว ลอยขึ้นมาเลยล่ะ และพลับพลาทองหลังเนี้ย จริงๆแล้วในอดีตเคยเป็นที่ประทับของโชกุน เราจะคุ้นตาเพราะที่เนี่ยถูกนำไปใช้เป็นฉากวังของโชกุน ที่อยู่ในการ์ตูนเรื่องอิคคิวซัง ที่โชกุนชอบเรียกอิคคิวมาประลองปัญญากัน แถมอิคคิวเองก็ทำให้โชกุนหัวร้อนอยู่บ่อยๆ แต่ในประวัติศาสตร์จริงๆอิคคิวกับที่เนี่ยไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรกันนะ ส่วนพลับพลาทองที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ไม่ใช่หลังดั้งเดิม เพราะว่าช่วง 600 ปีที่ผ่านมาได้ถูกเผาไปหลายต่อหลายครั้ง จากสงครามต่างๆ แต่ครั้งที่หนักที่สุดก็คือถูกเผาโดยคนในวัดนั่นแหละ เป็นพระหนุ่มที่วิกลจริต และเหตุการณ์เนี้ยก็ทำให้เสียหายแทบไม่เหลืออะไรเลย พลับพลาทองในปัจจุบันน่ะก็เลยถูกสร้างขึ้นมาใหม่ทั้งหมด เพิ่งจะมีอายุแค่ 64 ปีเอง แต่ยังคงรักษารูปแบบดั้งเดิมเอาไว้ ก็เลยทำให้ที่เนี่ยได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกของยูเนสโก แล้วก็ยังเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของ Kyoto อีกด้วย ใครที่มา Kyoto เราว่าก็คงอยากแวะมาดูสักครั้งแหละ เพราะว่าสวยสมคำล่ำลือจริงๆ อ้อ ที่เนี่ยเขาให้เราเดินเป็นแบบวันเวย์ เราแนะนำให้ถ่ายพลับพลาทองซะให้พอ เพราะว่าเราไม่สามารถเดินย้อนกลับมาได้อีก โอเค คนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก แข่งให้ดูว่าเราทำยังไง โอเค
อันนี้ลองดูสิ
ลงไหมอ่ะ
ลงแล้ว <laughs> เหรียญที่สองลงเลยเหรอ
อ่าฮะ ฝรั่งอะตัวสูงเมื่อกี้นี้เขาก็เลยโยนลงแบบได้เยอะมือเขายาว กะว่าจะอยู่ที่นี่ไม่นานนะเอาเข้าจริงๆนี่ก็หลายชั่วโมงแล้วเนี่ย
กี่โมงแล้ว
นี่จะบ่าย 2แล้ว มาตั้งแต่เที่ยง ไม่น่ามีอะไรมาก ก็สนุกดีเหมือนกันนะ
<laughs>
อยู่ไปแล้วก็เพลินๆเออ
สนุกถึงโยนตังค์เมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่ มันเหมือนกัน
เฮ้ยขึ้นมาบนเขาแต่กลับมีน้ำแฮะ เขามาทำไว้เหรอ
เขามีน้ำข้างบน
ระหว่างที่เราเดินเล่นอยู่ในวัด ตัวละครในเรื่องอิคคิวก็ผุดขึ้นมาเต็มเลย อย่างป้าคนกวาดใบไม้ ก็ทำให้เรานึกถึงอิคคิวกับเพื่อนๆ ตอนกวาดลานวัดเหมือนกันนะ
ของที่ระลึกเต็มเลย
อีกอันหนึ่งที่เรามองหาก็คือตุ๊กตาไล่ฝน แบบเดียวกับในการ์ตูน แต่เราหาไม่เจอเลยเสียดายจัง กะว่าจะเอามาแขวนต้นไม้ให้เหมือนในการ์ตูนซะหน่อย
เสียงเขาเหมือนการ์ตูนเลยนะ
ตรงนี้ก็ โอ้พอเดินลงมาจาก เนินด้านบนข้างล่างมันก็จะเป็น ต้นไม้ที่เป็นใบไม้เปลี่ยนสีโอ้ตรงนี้น่าจะสวย แต่มันโรยหมดแล้วอะเนาะ
มันร่วงหมดแล้วอ่ะ
มันร่วงหมดแล้ว
เกือบจะเป็นแบบ
ใบไม้ร่วงของแท้
<laughs>
ในวัดทองก็มีขนมดังโงะชื่อดังอยู่ด้วยนะ เราก็ไม่พลาดเช่นกัน ต้องไปลองสักหน่อยแล้ว
One and one.
ได้มาแล้ว ของที่เขาบอกว่า บางคนบอกอร่อย บางคนบอกว่า
ไม่ต้อง
<laughs> เดี๋ยวเราจะมาลองว่า อันไหนน่า กิน ลองนี่ก่อนแล้วกัน
ว่าไง เราบอกแล้วไม่อร่อยไม่เชื่อ <laughs> ทำไมเกิดอร่อยขึ้นมาเหรอ
โอเค นะ
บ้าเหรอ
จริง หรือกินง่ายวะ เป็นคนกินง่าย
หืม
ไม่อร่อยเหรอ ไม่อร่อย
ไมา คือมันไม่ถูกปากเราอ่ะ
ทุกคนกินง่าย
หรือว่ารูปทรงมันเหมือนลูกชิ้นน่ะ มันทำให้เรายึดติดกับรสชาติลูกชิ้น
ก็อร่อยดีนะอันเนี้ย โอดี
ขอลองอันนี้หน่อยสิ เฮ้ยอันนี้โอเค
ไอ้ว่าอันนี้อร่อย แต่สีเขียวยังไม่ได้ลอง สีเขียวมันเป็นยังไง
กินอันนี้ก่อนเชื่อพี่
ทำไม
อันนี้อาหารหวานอันนี้อาหารคาว
อ๋อเหรอ มาที่สอง
เป็นไง เนี่ยทำท่าเหมือนเสียดายเงิน <laughs> เหมือนอะไร
ก้อนอะไรก็ไม่รู้เหนียวเหนียวแล้วราดน้ำชาเขียวอ่ะ
ราด เออราดน้ำชาเขียวใช่
ก็ถามว่ากินได้ไหมก็กินได้อ่ะมัน แต่ถามว่ากินอย่างอื่นได้ไหมก็กินอย่างอื่นดีกว่า แต่อันนี้อร่อย
เออใช่อันนี้อร่อยอันนี้ไม่อร่อยครับ
ฉันบอกแล้วกินมาอันเดียวก่อน
เอาอยากลองก็ลองเลย
ฮะ
สรุป
เด็กเด็กๆอ่ะเขารู้ว่าอะไรอร่อย ไม่มีใครกินสีนี้เลย
อืม
แล้วเวลาเรากินให้ดูแล้วว่ามันไม่อร่อยจริง
สรุปให้หน่อยดิอร่อยไหม
สรุปว่า มันจะมีสองสี สีแบบ
สีนี้อร่อยกว่า
สี
สีนี้
เนี้ยอร่อย
ไม่ไหวสีชาเขียวไม่ไหว
ชาเขียวไม่ไหว
คิดเหมือนกันไหม
ค่ะ แล้วก็ อันนี้แพงกว่านะ อันนี้200 เยน อันนี้170
อืม
แต่170อร่อยกว่า
<laughs>
คืออะไรวะ
มันน่าจะถูกปากคนไทยมากกว่ามั้ง
ไม่แต่เนี่ยเด็กเดินมา10 คนเนี่ยไม่มีใครซื้อสีนี้เลย
อืม
ซึ่งเราก็เสียดายเงิน200 เยน เราก็ต้อง
<laughs> หน้าตาทรมานมาก คืออันนี้ confirm นะ
มาเที่ยวที่วัดคินคะคุจินี่ก็มีความสุขดีนะ นึกถึงตอนเด็กๆที่ต้องรีบกลับจากโรงเรียน เพื่อจะได้ทันดูอิคคิวซัง เราจะออกจาก Kyoto ด้วยความรู้สึกที่มีความสุขแบบนี้แล้วกันนะ พรุ่งนี้เราจะย้ายเมืองเข้าคานาซาวะกัน อยากไปดูหิมะตกที่ชิราคาวาโกะ หวังว่าเราคงจะได้เจอหิมะตกที่นั่นนะ
นี่แชมป์ถอยเส้นประจำจังหวัดเอาละ นี่ที่ลงไหม
<laughs>